รู้จักคุณน้อยไปแล้วไอ้พวกไททันรู้จักไหมกูชื่ออะไรเนี่ยเชะนี่นี่นี่ฟันฟันเฮ้อาจจะ โอ้โห แล้วกูจะออกยังไงเนี่ยเฮ้ย มึงหาว่าตางเป็นทางออกไปอย่างเงี้ยแล้วกูจะออกไงไอ้บ้าเอ้ยโธ่เอ้ย ต้องรอดไข่อือหือ นั่น ไข่สะบัดนะฮะแม่งปิดประตูทางออก โอ้อ้าวนั่นนั่นทำอะไรของพี่อะนั่นนะ โอ้ตายแล้วแล้วผมจะออกยังไง โอ้ย เดี๋ยวโชว์ไข่แป๊บโชว์ไข่ออกโชว์ไข่ออกแน่เมมเมมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นอย่าอย่ามาดูถูกเอเลนนะฮะเอ้ยไม่ใช่รีวายนะฮะ ถ้าเอเลนหน้าตาอย่างนี้กูขอกระโดดฆ่าตัวตายแป๊บนะฮะ โอ้อย่ามาดูอย่ามารู้จักรีวายน้อยเกินไปนะพวกแกฉันคือรีวายเพราะฉันรีตลอดเวลาว่าฉันรีเซิร์ฟตลอดเวลานะจ๊ะแน่แน่แน่นะนะเมเมโบโบเบเบโบโบโบเบเบตัวใหญ่เกินไปเปล่าเฮ้ย อือใจเย็นกูคนเดียวมึงมาเป็นสิบกูกลัวมาเยอะแค่นั้นเองใจเย็นกูติดใจเย็น ไม่มีปัญหาแค่ตายรอบแรกรอบนี้นะเดี๋ยวจะเจออำนาจแมวของท่านโยชิผู้นี้นะฮะ รีวายฉันเลือกนายนายไปฆ่าไททันซะ จงแสดงอำนาจแมวให้พวกมันเห็นนะว่าอำนาจแมวมันดุร้ายขนาดไหน อำนาจแมวนะ แมวไม่นะมึง เนี่ยอย่ามาดูถูกอำนาจแมวของฉันนะจ๊ะอำนาจแมวนะอำนาจแมวอย่าอย่าเข้ามาอย่าอย่าทุบอย่าทุบอย่าเพิ่ง อย่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าจับกูก็ไม่โดนไอ้กากดูเฮ้ยมามึงช่วงเป็นไททันคิดว่ามึงจะฆ่ากูได้หรือไม่มีทางหรอกนะดูรู้จักอำนาจแมวไหมอำนาจแมวนะฮะคิตตี้อ่ะคิตตี้ Power Ranger ครับรู้จักไหมฮะรู้จักเปล่ามึงไม่รู้จักใช่ไหมกูก็ไม่รู้จักเหมือนกันโอเคกูไปแล้วโอ้แล้วกูจะพูดทำไมเนี่ยโอ้ย เฮ้ยนายหน้าตาเหมือนพ่อฉันเลยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> บอกเขาอีกนะเฮ้ยนายของตัวนั้นน่ะเป็นฝาแฝดกันใช่ไหมน่ะฮะยังกับ บี ทู บี นะยัง บี ทู บี ดี ทู บี ดี ทู บี โอ้โหคานยัง ไอ้โอ้โหโอ้โหอือหือ ชาติก่อนมึงเป็นไอตัวเหี้ยไงไอชิบหายโอ้โห นั่นมันคานหรืออะไรวะเนี่ยแล้วจะโอ้ย อะไรใครมาทุบอะไรแถวนี้ฮะมาทุบอะไรฮะ ยังไม่หมดยังไม่หมดไอ้นี่เลยหมดสัญญาจะมาทุบตึกทำไมฮะร้อยหมดสัญญาก่อนค่อยทุบตึกเข้าใจเปล่าฮะเข้าใจไหมเข้าใจไหมอ้าวกูเลยป้าย เดี๋ยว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 ไอ้โอ้โหมึงก็กระโดดงับเลยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้โหใจเย็นใจเย็นอือหืออือหือใจเย็นใจเย็น มึงโดดงับทีไรกูลอยกูลอยแป๊บหนึ่งกูลอยกูลอยแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นไอ้ โอ้ย โดนงับอย่างเดียวเลยโอ้ยตายแล้วเดี๋ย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 วกูออกนอกแบบแล้วเนี่ยมึงใจเย็นดิเฮ้ยกูเล่นไม่เป็นกูเล่นไม่เป็นกูเล่นไม่เป็น ใจเย็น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 เย็นโอ้โห อะไรวะเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะอำนาจแมวกูสำเร็จฤทธิ์ไม่ออกแล้วไอ้นี่ก็มาอือหือกลายเป็นตัวเหี้ยตัวเหี้ยอ้าว ทีนี้ก็กูเหี้ยเองซะแล้ว <laughs> ทำใจไว้เถอะเราเกิดร่วมแดนไททันจะเกิดชาติไหนก็เจอแต่ไททัน <laughs> อย่ามาดูถูกอำนาจแมวของฉันนะยะ <laughs> ทำไมแกเก่งซะเวอร์แต่ไม่ในนี้ทำไมแกอ่อนเหลือเกินฮะ ฮะมองหน้าหาเรื่องใช่ไหมฮะอย่ามาดูถูกอำนาจแมวของฉันนะยะ จะ โอ้ โดนงับตลอดเลย จะงับหาพี่มึงครับนี่งับหาพี่ใช่ไหมนี่ฟันให้ฟันให้ไปหาพี่ให้ก็ได้มาไอ้หน้าจีนไอ้หน้าจีนไอ้ไททันหน้าจีนไอ้หน้าเอเชียมา มาไอ้หน้าไอ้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 หน้าฝรั่งไอ้ไททันหน้าฝรั่ง วันหลังน่ะมีเฟรนช์ฟรายด้วยก็ดีนะกูชอบนะไม่ใช่ เค เอฟ ซี ไอ้บ้า อ้าวไม่เป็นไรกูฟันธรรมดาก็ได้เอ้ยหลบหลบหลบ กูไม่ยอมกูไม่ยอมมึงมามึงอยู่ไหนมามากันให้หมดแมนเขาเนี่ยอำนาจแมวแสดงฤทธิ์แล้วแสดงฤทธิ์แล้วงับกูก็ไม่โดนอีกจากเอ้ยอ้าวกูก็ฟันมันก็ไม่โดนอาจจะปล่อยกู ปล่อยกูผิดไปแล้วกูขอโทษ งับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นลูกพี่ จัดไปรีไวนายทำได้ถ้านายทำไม่ได้นะกูก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะนะจัดไปอย่าให้เสีย ไอตัวนี้มาไอตัวนี้มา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  ติดตอน attack squidlet dot com รู้จักสกิลเลตน้อยเป็นแล้วไอ้น้อง รู้จักกันฆ่าแบบสกิลเลตหรือเปล่าล่ะฮะจากตอนที่แล้วพวกแกโดนฉันฆ่าด้วยวิธีการใช้ skillet dot com นั่นไงเห็นไหมกระทืบก็ไม่โดนเลยสกิลเลตช่วยฉันได้ ช่วยเฮียอะไรเนี่ยแม่งไม่ช่วยอะไรเลยสกิลเลตนี่กูอุตส่าห์เป็นถ้าไม่ตายตั้งชื่อถ้าไม่ตายจะดูเท่แต่ตายยังเขียดรู้จักนี่เปล่าฮะ เด็กถ้าไม่ตายหญิงวายวายกระเด้ากระเช่ากระตูดตูดแหกนะเป็นลิสีดวงนะ เนี่ยอำนาจอำนาจแห่งสาววายเป็นไง <laughs> ดูอำนาจแห่งสาววายซะจะรู้ซะว่าการดับตูดเป็นลิสีดวงจะเป็นยังไง กูว่าไม่ไม่ต่างกันกับสกิลเลตเมื่อกี้เลยเมื่อกี้นี้นะไม่ต่างกันเลยมาดูอำนาจแห่งแมวของโยชิบ้างนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะมานี่มาดูอำนาจแมวของท่านโยชิผู้นี้บ้าง <laughs> พวกแกต้องตายกันให้หมด <laughs> เนี่ย <laughs> เป็นไงล่ะอำนาจแมวของฉันน่ะ <laughs> ได้ข่าวกูใช้ไปรอบหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรออำนาจแมว ไม่เป็นไร ใช้อีกก็ได้ อ่ะอ่ะอ่ะดูมันทำอะไรอะไรอะไร มองหน้ามองหน้ามองหน้าเดี๋ยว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 ไม่เดี๋ยวแล้วลงลงรีลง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 ฝั่งนู้นอันลงโอ้ พี่ผมขอโทษขอโทษเงียบอำนาจแมวกูไม่ฟังเลยเจอสองตัวนั้นเลย เจออำนาจนี้หน่อยอำนาจแห่ง Heartrocker เดี๋ยวมันจะเจอเพลงอันสุดสุดสยองนะฮะ ดูอำนาจแห่ง Heartrocker ซะดีๆมันไม่มามันเจ็บเนอำนาจแห่ง Heartrocker จะเป็นอย่างนี้ครับน้องอือหือเป็นไงเป็นไงเมปะล่ะเมปะล่ะอำนาจแห่ง Heartrocker อ่ะดูเอ้ยดูเป็นไงอำนาจนี้ไม่มีใครชนะมันได้ชนะเขาได้นะฮะเป็นไงเฮ้ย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 นั่น steal kill steal kill steal kill ด้วย เป็นไงอำนาจแห่ง Heartrocker เป็นไงเมปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวดูถูกอำนาจแห่ง Heartrocker มากเกินไปแล้วนะอือหือเฉียดไปนิดเดียวครับไม่เฉียดนี่โดนแล้วนะนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นง่าหลบหลบแบบดิจิตอลนะฮะหลบแบบดิจิตอลนะครับเป็นไงเป็นไงอำนาจแห่ง Heartrocker เป็นไงดูอย่ามาดูถูกนะครับแน่หลบปั๊บแน่โดนกูแล้วอ้าวแม่งเข้ามือมันนะโถเอ้ย มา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 เร็วมาเร็วนั่น นั่นนั่นแหละครับอ้าวติดมือมาอีกอ้าวตรงนู้นก็มาอ้าวตรงนี้ก็มาติดมันอ่ะอำนาจ Heartrocker ช่วยอะไรกูไม่ได้เลยปะโถเอ้ย โดงับ อำนาจ Heartrocker ก็ยังมีดีแต่ยังมีข้อเสียอยู่เรามาดูอำนาจแห่งอะไรดีอำนาจแห่งอาเบะยานาไนกะฮูฮะฮูฮะฮูฮะมึงดูอำนาจแห่งอาเบะของกูบ้าง <laughs> มาให้กูเตยตูดซะดีๆ <laughs> เป็นไงโอ้โห อำนาจแห่งอาเบะหกร้อยอ่ะสุดยอดครับเฮ้ยกูติดอะไรเนี่ยอำนาจอาเบะของกูแม่งเป็นอย่างนี้ได้ไงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอำนาจแห่งอาเบะกูใจเย็นใจเย็นอำนาจแห่งอาเบะครับโอ้ตายแล้วอำนาจแห่งอาเบะใจเย็นครับใจเย็นเฮ้ยอำนาจแห่งอาเบะแม่งดูว่ะเฮ้ยอำนาจแห่งอาเบะแม่งแรงว่ะ เฮ้ยแม่งแรงจริงว่ะมึงกระโดดดิไอ้สัตว์โดดมาเออนั่นแหละมึงโดดมาแล้วกูฟันมึงอีกทีนึงไอ้เหี้ยฟันไม่โดน ไงอย่ามาดูถูกอำนาจอาเบะของกูนะเว้ยอำนาจแห่งอาเบะช่วยกูได้นะ มึงคิดค่าระดับหกร้อยเนี่ยไม่มีใครทำได้นะเนี่ยฮะไปตรงนู้นมันละเมออยู่ตรงนู้นมันละเมออยู่ ละเมอใช่ไหมมึงละเมอใช่ไหมอือหืออำนาจแห่งอาเบะกูโหดไหมล่ะไอ้สัตว์นี่กระโดดงับกูจังเลย อือโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้โหแม่งกระโดดงับเลยไอ้หน้าไอ้หน้าจริง กระโดดมาดิกระโดดมาไอ้สัตว์กระโดดกระโดดดิกระโดดกระโดดกระโดด มึงจูถูกอำนาจแห่งอาเบะกูมากไปแล้วเฮ้ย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 โอ้โหอย่ามาดูถูกอำนาจแห่งอาเบะกูอำนาจแห่งอาเบะกูเนี่ยครับอ้าว กูเลิกเล่นแล้วไอ้สัตว์เอ้ย